สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับของวันที่นะ ของวันที่26นะวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่26ครับ วันอาทิตย์สีแดงสีแดงนะครับนำโชคนำสุขดีๆมาให้ทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าว่า ให้0กับ1มา2โอ้ มา0กับ1มา2หลุดนั่นแหละ ออก28กับ67นะครับเมื่อวานนี้นะ28กับ67เลย ส่วนชุดวินเขาก็มาอย่างละตัว มา2มา3ชุดวินของเขาให้3 4 5 6มา6อยู่แต่ก็ต้องก็คือ โดนแดกนั่นแหละ โดนสรุปอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะวันนี้นะมีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าใครเหนื่อยก็ให้พักนะครับหยุดนะครับหยุดก่อนนะเพราะว่าฮานอยนี่เป็นเลขที่จับยากมากเลยนะครับออกวิธีการแบบนี้คาดเดาลำบากว่างั้นแต่เป็นยังไงครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น4กับ5นะครับ วันนี้นะ48 58นะครับ48 58นะครับ94 95นะครับ40 50นะครับ14 15ครับ งงไหมสลับกันไปสลับกันมา8901ก็เลขเดิมนั่นแหละ8901นะครับนี่ครับ มาดูใกล้ๆ ครับเด่น4กับ5นะครับ ขอฟันธงที่4แล้วกันนะครับ4นะครับ48 49 40 41นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน8901ก็วิ่งกันกับ4กับ5นะส่วนสายรูดสายวิ่งขอเน้นที่4นะครับ4นะครับจับไปนะครับส่วนใครชอบ5ก็รูดวิ่งที่5นะครับประมาณนี้2ตัวเองไม่เป็นไรนะครับ เขาเรียกว่าอะไร แบบวัดดวงกันไปเลย2ตัวครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับจดเอานะครับให้เวลาจด3ชั่วโมง พอไหม3ชั่วโมง ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมง ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่ง เหลืออีก1นาที จบ ครับ ครับครบ3ชั่วโมงแล้วจะด่าแล้วล่ะ <laughs> นาฬิกามันเดินเร็วเองอ่ะ <laughs> ดูเวลาตามนาฬิกานะ <laughs> นาฬิกาห้างอ่ะ <laughs> ครับสวัสดีครับ